หัวข้อนี้นะคะณตอนนี้นะคุณรู้สึกว่าจบแล้วจริงๆค่ะนะคะแล้วเขาล่ะนะจบไหมเนาะมาดูกันนะก็เป็นแค่ดวงโดยรวมอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นอยากดูดวงส่วนตัวกดที่โปรไฟล์นะคะมีลิงก์ให้กดเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาดูดวงได้นะคะส่วนตัวเป็นคำถามของคุณเรื่องราวของคุณเป็นไพ่ที่เป็นของคุณเลยนะคะอ่ะแล้วใครอยากดูคลิปเต็มไปดูที่ช่อง YouTube ได้เลยค่ะมีช่อง YouTube อยู่เนาะอ่ะมาเริ่มกันเลยค่ะรูปแบบความรักความสัมพันธ์ที่บอกว่าจบจริงเนี่ยคุณเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างขอดูหน่อยค่ะรูปแบบความรักความสัมพันธ์ คิงถือดาบนะคะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับธาตุลมมิถุนตุลกุมนะเขาอาจจะเป็นคนที่เย็นชาเพิกเฉยทำอะไรทำแต่ตัวเองอาจเป็นทหารตำรวจได้ด้วยนะคะเป็นคนที่แบบ ขยับทำอะไรยากๆนะแล้วก็ เหมือนเอาตัวเองเป็นจักรวาลนะคะไม่ได้แคร์ไม่ได้สนความรู้สึกเท่าไหร่นะแล้วก็ทำให้คุณกับความสัมพันธ์นี้มันอยู่กันแล้วร้อนใจเสมอค่ะเขานิ่งแต่คุณรู้สึกว่ามันนิ่งเกินมันควรมีอะไรที่ขยับบ้างนะคะความสัมพันธ์นี้แต่ว่าดูแล้วมันไม่ขยับมีเราอะค่ะมีคุณนะคะที่ขยับอยู่ฝ่ายเดียวนะแล้วก็ไพ่พระเนี่ย The Hierophant ชาวราศีพฤษภมาเกี่ยวข้องได้ความสัมพันธ์นี้มันดูห่างนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยนะคะแล้วก็เขาอาจจะดูนิ่งอาจจะมีคำว่าครูบาอาจารย์มาเกี่ยวข้องคนที่ทำงานเกี่ยวกับศาสนาต่างๆเนาะมาเกี่ยวข้องได้ฉะนั้นเป็นไพ่พระเนาะอาจจะเป็นพระอะไรก็ได้นะนะช่วงนี้กำลังฮอตด้วยนะคะแล้วก็ทีเนี้ยไพ่บอกว่า เขานิ่งเขาเย็นชาเขาเฉยมากๆการเฉยของเขาทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปต่อยากยากมากๆนะคะแล้วมันมีความห่างไพ่พระเนาะการอยู่ห่างกันเฉยนะคะเฉยจนเหมือนกับว่า เรามี ความสัมพันธ์ต่อไปได้ไหมคุณต้องการถึงความหวังที่มันจะเป็นสี่ไม้เท้าการแต่งงานหรือการใช้ชีวิตครอบครัวที่มันน่าจะดีกว่านี้มันน่าจะไปด้วยกันได้ดีกว่านี้การพัฒนานั่นเองนะคะพัฒนาความสัมพันธ์นั่นเองหรือบางคู่บางคนเขาคนนั้นกำลังหนีคุณไปแต่งงานหรือเปล่านะคะฉะนั้นมองอีกอย่างหนึ่งคุณต้องการการชีวิตมั่นคงการแต่งงานนะคะทีนี้ แต่วันนี้ห้าไม้มาอีกแล้วนะเอาห้าดาบค่ะขออภัย หลายๆคลิปที่พลอยทำในวันนี้ ห้าดาบมาเสมอเลยมันเป็นลักษณะของคนที่ทำดีแล้วไม่ได้ดี ให้ความใส่ใจให้การดูแลการทำอะไรทุกอย่างเลยแต่เขายังมองว่าตัวเขาไม่ผิดเขายังมองว่าตัวเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำให้มันเกิดปัญหาอะไรเขาไม่เคยมองตัวเองว่าผิดวันนี้คุณเลยเลือกที่ เขาเรียกว่าอะไร จะจบความสัมพันธ์เนี่ยคุณจบแล้วอ่ะเดินออกมาแล้วอ่ะเนี่ยไพ่พระด้วยคุณปลงกับความสัมพันธ์นี้คุณอยู่นิ่งได้คุณรู้สึกว่า เมื่อคุณเขานิ่ง คุณจะนิ่งให้มากกว่าเขา เขานิ่ง10เท่า คุณจะนิ่ง100เท่า คุณจะนิ่งให้มากกว่าเขา คุณจะไม่สนใจเขาเลยนะ คุณตัดเขาได้แล้วจริงๆนะ แล้วก็ไพ่5ดาบก็อย่างที่บอกทำดีมาเยอะแล้ว รู้สึกเสียดาย รู้สึกเสียดายกับการทำดีกับคนคนนี้นะคะ มาดูนะคะ คุณรู้สึกนึกคิดยังไงกับเขา การแสดงออกตอนนี้ความคิดจิตใต้สำนึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ มาดูกัน การแสดงออกวันนี้นะคะเก้าไม้นะคุณเห็นทุกอย่างว่ามันยังคงเป็นเหมือนเดิม ความรู้สึกคุณยังเป็นเหมือนเดิมนะพลอยมองคุณกันยังแสดงออกเหมือนเดิมนะคะแต่บางครั้งอาจจะบล็อกไปแล้วก็ได้นะ คุณก็ยังแบบรู้สึกเหมือนเดิมเท่าเดิมนะคะเก้าไม้แปลว่าเป็นยังไงยังคงเป็นอย่างนั้น ความรู้สึกหรือการแสดงออกที่มีต่อเขาแต่มันห่างกันไปแล้วนะคะยังคงเป็นคล้ายๆเดิมความคิดค่ะนะคะ The World การเคลียร์พลังงานเก่าเพื่อเริ่มใหม่ อาจจะเคลียร์แล้วจบไปเลยก็ได้ หรือเคลียร์ถ้าจะดี ถ้าจะกลับมารัก ถ้าจะกลับมาเป็น คู่กันและกันความสัมพันธ์ ต้องเคลียร์ค่ะนะคะคุณอาจเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ได้นะ หรือสื่อสารกันโดยส่วนใหญ่เป็นในเรื่องของออนไลน์นะคะออนไลน์เนาะคุณต้องเคลียร์ก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเคลียร์ให้จบไปเลย ไม่เอาแล้วนะในความรู้สึกของคนบางคนหรือว่า ในบางคนก็ถ้าจะดีก็ต้องแบบ แก้ไขนะคะแก้ไขและเปลี่ยนแปลงทีนี้จิตใต้สำนึกค่ะแต่คุณรู้ว่ามันแก้ได้ไม่นาน คุณรู้ว่าคนคนนี้เขาไม่เปลี่ยนเขาทำให้คุณเป็นซึมเศร้าเขาทำให้คุณอารมณ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ อารมณ์แบบสองด้านอะเดี๋ยวพอเรื่องเขาเข้ามากระทบใจคุณปุ๊บคุณจะเศร้าคุณจะนอยลงทันทีนอนไม่หลับเครียดเรื่องของคนคนนี้แต่ถ้าแบบคุณเปลี่ยนบรรยากาศคุณมีความสุขขึ้นมีความรู้สึกว่าคุณมีความสุขขึ้นแต่ พอเรื่องของคนคนนี้เข้ามามันเครียดอีกแล้วฉะนั้นถ้ามองว่าความคิดน่ะ ถ้าจะแก้ไขคุณรู้ว่าเขาแก้ไขไม่ได้นานเขาเปลี่ยนไม่ได้นานคนคนนี้นะคะมาดูความรู้สึกนึกคิดของเขาบ้างค่ะวันนี้ไม่ได้รีบนะเพราะว่าคลิปได้ยาวขึ้นแล้วนะเป็น10นาทีนะคะมาดูว่า ถ้านะ เขาล่ะนะเขาคนนั้นการแสดงออกที่เกี่ยวกับคุณนะคะ แล้วก็ความคิดที่เกี่ยวกับคุณแล้วก็จิตใต้สำนึกที่เกี่ยวกับคุณเป็นยังไงเนาะ โอ้โหแสดงออกแบบไม่ยอมอ่ะเหมือนฉันเป็นผู้นำนะคะทะเลาะเป็นทะเลาะพูดแรงด้วยบางคนใช้คำพูดที่หยาบคายหรือเขามองว่าคุณนะคะเป็นคนอารมณ์ร้อนเอาอะไรก็เอาแต่แบบ คิดเองเออเองเอาแต่ใจอารมณ์เงี้ยแต่พลอยมองว่าถ้าเป็นตัวเขาที่เขาแสดงออกกับคุณคือ เหมือนเป็นผู้นำอ่ะเขาต้องควบคุมเขาต้องคุมเกมได้เขาต้องคุมสถานการณ์ได้นะคะเขาต้องคุมสถานการณ์ได้คนคนนี้นะเนาะมาดูอีกค่ะนะคะมาดูอีกว่าความคิดเขาค่ะ The Emperor ชาวราศีเมษมาเกี่ยวข้องได้ชาวต่างชาติต่างภาษาข้าราชการมียศมีตำแหน่งเป็นนักการเมืองได้ด้วยนะหรือเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นคนอายุเยอะ หรือนะคะนิสัยเป็นคนที่มีอีโก้มากๆเป็นคนที่แบบไม่ยอมยิ่งกว่าใบเนี้ยที่แบบ เอาชนะแล้วนะหรือเป็นแบบฉันเป็นผู้นำใบนี้หนักกว่าอีกอะค่ะนะใบนี้หนักอะเพราะเป็นไพ่จักรพรรดิเนาะก็คือเป็นแบบ ไม่ยอมไม่อ่อนไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดด้วยนะคะไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดเลยแม้แต่นิดเดียวมาดูจิตใต้สำนึกเขาที่มีต่อคุณค่ะจิตใต้สำนึกเป็นอะไรที่สำคัญนะคะก็คือจิตใต้สำนึกเป็นอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงยากมาดูกันค่ะ The Fool เขาเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นอิสระ ไม่มีใครควบคุมเขาได้ นะคะไม่มีใครควบคุมเขาได้เลยนะคะในความคิดในจิตใต้สำนึกของเขาที่เกี่ยวกับคุณเนี่ยอย่ามาควบคุมอย่ามาทำให้เขาต้องแบบเสียความเป็นตัวเองไพ่ใบนี้3ใบนี้นะคะแบบรู้สึก ถ้าเป็นคนที่เรากำลังเจออยู่แบบเนี้ยโอ้ถอยเหอะนะถอยเหอะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ทีนี้มาดูค่ะนะคะมาดูนะ แล้วจริงๆแล้วคุณกับเขาจบแล้วจริงไหมนะคะขอดูนะคะว่าคุณกับเขาจบแล้วจริงไหมนะ ควีนถือดาบคุณไม่เอาละคุณหันข้างละ คุณก็มีศักดิ์ศรีคุณก็มีความเป็นตัวของตัวเองคุณก็มีความแบบเก่งในด้านคุณอาจจะเป็นคนที่เจอมาเยอะเจ็บมาเยอะค่ะวันนี้คุณหันข้างแล้วแล้วก็ตั้งดาบใส่นะคะตั้งดาบใส่ไม่เอาแล้วนะคะไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้แล้วเหมือนกันนะมาดูอีกค่ะเนาะคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะนะคะคุณอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วนะ แต่มันจบจริงไหมอะ ใบนี้ถึงแม้คุณไม่เอาแล้วนะแต่มันมีภาวะของการที่แบบ มันเหมือนเรื่องเก่ายังดำเนินอยู่อะสิ่งที่มันเป็นมามันยังดำเนินอยู่เลยนะคะคิดว่าคุณจบแต่เขาไม่จบค่ะเขายังไม่จบนะเขาอาจจะยังวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณนะคะอาจจะมาในด้านการติดต่อออนไลน์บางคนบล็อกไปแต่มันจะมีวิธีค่ะที่เขาจะวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณค่ะ